สวัสดีเพื่อนยาก ตาเถนตกเตียง ข้าเย่หยูขอถามนามอันดีเลิศของเจ้าได้ไหม จริงปะเนี่ย ข้าตู้ซีซีอยากให้ข้าช่วยอะไรหรือ หมอนี่มันแกล้งโง่หรือไงกัน ทำไมที่นี่ถึงได้มีคนมากมายเช่นนี้หรือขอรับ เอ้ยเยอะมันแค่อยากถามเรื่องนี้นะทำเอาข้ากลัวไปหมดเลย วันนี้เป็นวันที่นิกายนักปราชญ์จะคัดเลือกศิษย์ เจ้าก็อยากลองเหมือนกันเลย เยี่ยมเลยข้าฆ่าหลีเฟิงไปแล้ว ข้าคงได้เข้าไปอย่างง่ายดายเป็นแน่ ฮ่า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 ด้วยพลังของข้า ข้าเข้าได้โดยไม่ต้องคัดเลือกแน่นอน เฮ้ย ไอ้พวกพึ่งพาคนอื่น หากข้าเข้าไปได้แล้ว คงต้องสั่งสอนมันสักหน่อยแล้ว ให้รู้ว่าไผเป็นไผ ผู้อาวุโสของนิกายนักปราชญ์ซื้อตู่เชิงเทียน ผู้น้อยขอเสียมารยาทถามผู้อาวุโสได้ไหมขอรับ ของรางวัลสำหรับผู้ที่สังหารคนของนิกายเพลิงนภาคืออะไรหรือขอรับ แนะนำตัวแบบ 300%หากเป็นเช่นนั้นเจ้าสามารถเป็นศิษย์ของนิกายนักปราชญ์ได้โดยไม่ต้องมีการประเมินใดๆ และไม่ทราบว่าของตอบแทนสำหรับการสังหารบุตรของประมุขนิกายเพลิงนภาคืออะไรหรือขอรับ นิกายนักปราชญ์ก็จะปฏิบัติคนผู้นั้นเยี่ยงแขกผู้ทรงเกียรติเลยละ ไม่ว่าจะขออะไรเราก็จะประเคนให้เลย สุดยอดช่วงชีวิตที่ดีของข้าใกล้เข้ามาแล้วสิขอบคุณแขกผู้ทรงเกียรติเป็นอย่างสูงที่สังหารศัตรูของพวกเรา ฮิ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 ฮ่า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 เจ้าจะบอกข้าว่าเจ้าเป็นคนสังหารลูกประมุขของนิกายเพลิงนภาอย่างนั้นหรือ ใช่แล้วข้าสังหารหลี่เฟิงเองกับมือเลยฮ่าฮ่าฮ่าไอเด็กนี่บอกว่าเป็นคนฆ่าลูกของประมุขนิกายเพลิงนภาด้วยแหละฮ่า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 อย่าทำให้ข้าขำไปมากกว่านี้เลยฮ่าฮ่าถ้ามันทำได้ป่านนี้ข้าก็คงฆ่าประมุขของนิกายเพลิงนภาไปแล้วล่ะ ที่ข้าพูดไปมันเป็นความจริงนะไฟ เจ้ากล้าดีไงที่มาหลอกข้า เอามันออกไปจากที่นี่ซะ รับทราบอาเย่อยู่อาข้าร่วมหลับนอนกับลูกสาวของนิกายเพลิงนภามาเชียวนะ ข้าฆ่าประมุขของสำนักเพลิงนภาเชียวนะ ข้าฆ่าผู้คุมกันอันดับหนึ่งของนิกายเพลิงนภาเชียวนะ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 ข้ากวาดล้างนิกายเพลิงนภาเชียวนะ ข้าทำให้นายน้อยของนิกายเพลิงนภาเป็นหมันเชียวนะ ข้าสังหารผู้อาวุโสอันดับหนึ่งของนิกายเพลิงนภาไปเชียวนะ ไงถึงได้มีคนเยอะอย่างนี้ล่ะเฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย เจ้าพวกหลอกลวงนี่ ที่ข้าพูดไปมันเป็นความจริงนะไฟ